สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หมอพระ หมอธรรมตกงานแล้ว ตั้งศาลตายายศาลเจ้าที่ ไหว้เจ้าที่ ไม่ต้องใช้ใครแล้ว เอาจำเลยในคดีฆ่าเด็กตั้งเอง นี่แหละ ฤกษ์ยามไม่ต้องดู เห็นสวยถูกใจ ก็ซื้อมาตั้ง เรื่องพวกนี้ ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเชื่อแล้ว ก็ควรทำให้ถูก ตามตำรับ ไม่อย่างนั้น หายนะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกก็คือป้ายานนะคะ ป้ายานได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า ตั้งศาลพระพรหมเอง จนพินาศต้องหอบครอบครัวไปอยู่ที่อื่น ยังไม่เข็ดอีกหรือ เจ้าแม่หัวเถิกหลังคอม อวดอุตริ ก็เพราะเขาเป็นเช่นนี้ ชีวิตจึงเป็นดั่งที่เห็น นี้ใช่ค่ะ เจ้าแม่ ที่มาอยู่น่ะ ต้องเป็นผีแถวนั้น คงดีใจ มีของให้กินแล้ว แก๊ง18มงกุฎคงไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน มาอยู่กับมันหรอก คงจะมีแต่สัมภเวสี ผีเร่ร่อนมากกว่า ตั้งศาลไม่ถูก พวกสัมภเวสีก็เข้ามาอยู่ เดี๋ยวหายนะจะมาเยือน ตั้งศาลเองแบบนี้ ไม่เชื่อคอยดู หาแดกกับความเชื่อ เวรกรรมมีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้รอรับเวรกรรม ที่พวกคุณทำไว้ ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าจะบอกว่าน้าแต่คือแฟนพันธุ์แท้ของจำเลยสองผัวเมีย เพราะพูดถึงทุกวัน วิเคราะห์ทุกช็อต เราต้องอนุโลมว่า ทนายอุทัยกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ เอ้ย แท้ของน้าแต่ไปแล้ว เพราะขยันติดตามเอาไปสร้างคอนเทนต์ แล้วยอดวิวปังมาก อดคิดไม่ได้ ว่าน่าจะมีใบสั่ง จาก FC จำเลย ให้ค้านทุกคลิปของน้าแต่ ทนายอุทัย มีลีลาการพูดที่น่าเชื่อถือว่า พวกวงแหวนปลายแถว แต่นั่นแหละ ในความอวยไส้แตกแหกตูดดมทั้งหลาย มักจะมีส่วนด้อย แพร่มให้เห็น โดยเฉพาะการตีความเพียง มุมมองเดียว อย่างเรื่องบ้านนอกดาวของตาชาญ ที่เขามองว่าแกถูกหลอกนั่น มันไม่ใช่ เรื่องแค่หลอกจะเอาไปตั้งใช้เองที่หวังซ่วม แต่ที่ว่าหลอกนั้นคือ ตกลงบ้านนอกดาว ได้สั่งทำกันจริงไหม นี่มันเลยกำหนดส่งบ้านมาเฉียดเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่มีใครพูดถึง คนสั่งอย่างเน่งบอกว่าเป็นเพราะฝนตกเลยล่าช้า แต่บ้านของตานิ่มสั่งเจ้าเดียวกัน บ้าน กลับล่วงหน้าไปไกล กว่าของตาชาญ ที่ยังเป็นแค่โครง แถมช่างบอกว่าของตาชาญ ช้า เพราะ ต้องสั่งหลังคา แต่ตอน เลือกหลังคาช่างบอกว่ามีครบไม่ต้องรอสั่ง ทุกอย่างมันสับสนแบบนี้ เขาถึงสงสัยว่า หลอกให้ตาชาญร้องไห้เอายอดวิว เอาพ่อทำโปรหลอกขายของหรือเปล่า แล้วเรื่องการทำ คอมแพค วังซ่วม ปาริจิตนั้น ที่ว่าหลอกก็คือตกลงที่ดินชื่อใครคนคิดโครงการ ไม่ได้จบป.6 แต่จบนอก นักเรียนนอกสองผัวเมียข้างชัยพล ต่างหาก คนคิดโครงการ ส่วนเสียสร้าง ห้างสรรพสินค้า ถ้าเขาหลอกให้คนงานมาทำงานฟรีแล้ว ยังต้องช่วยออกค่าอิฐหินปูนทรายในการสร้าง ห้างแบบที่ชัยพล ทำก็ถือว่า18มงกุฎเหมือนกันแหละ ถ้าที่ดินนั้นเป็นของชัยพลจริง ทุกอย่างที่ปลูกสร้างก็กลายเป็นสมบัติชัยพล ที่สร้างฟรีไม่ต้องเสียค่าจ้าง แถมยูทูบเบอร์ ที่ไปสร้างยังช่วยออกค่านั่นค่านี้ คนที่ได้กับได้คือชัยพล สมพร เมเด เน่ง ทำไมทนายอุทัย ถึงมองการขอไปเรื่อยแบบนี้ เป็นเรื่องปกติ จริงของเขาให้โดยเสน่หา แต่ทว่า มันสมควรสนับสนุน การแบมือขอทานหรือคะ ถามจริงๆ หรืออะไร ถ้าได้ไว้เป็นดี ขอให้ได้ เหมือนยอดวิว อย่างนั้นใช่ไหม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไม่ไหวไม่ไหว ไม่แปลก ว่าทำไมถึงโดนสั่งปลดป้าย และไม่แปลกใจ ทำไมถึงสอบตก ลุงอุทัย ชอบ ว่านี่ป่วย ถึงขั้นส่งเสริมให้เป็นเรื่องปกติเลย ถ้าไอ้ทนวยไม่เกาะหน้าแต่ มันก็ไม่ดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้หมูตอนหรือวงแหวนเจ็ดจันไล ไม่หุบตกกระป๋องหมดแล้ว หมามุยฝักเดียวคันทั่วแผ่น อย่างอื่นไม่ต้องจ้องแกะคำพูดจากไร้ น้าอย่างเดียว ต่อไปนะแต่จะพูด เรื่องขี้วัวขี้ไก่ แล้วนะ เกี่ยมตัวแก เลยนะ ที่หวังเฮีย มันกะว่าจะทำเรียนแบบ พี่ตำรวจท่านหนึ่ง ที่มีทั้งร้านอาหาร มีจุดเช็คอิน มีร้านกาแฟ มันตั้งใจจะทำแบบเขา ตั้งแต่อยู่สี่กอแล้วแต่ทำไม่สำเร็จเพราะไม่ใช่ที่ของมัน ส่วนพี่ตำรวจที่เขาทำสร้างบนที่ดินของครอบครัวเขาเอง ทำด้วยเงินเขาเอง และมีการวางแผนการจัดการทุกอย่างมาดี มีบุคลากรหลายสิบชีวิต ซึ่งแตกต่างกับไอ้พวยขอทาน ที่ทุกอย่างล้วนแต่ขอทานมาแดกจะมาสร้าง ทุ่งนาสร้างแลนด์มาร์ค อย่างเขาแต่ไม่ลงทุน เพราะไม่มีทุน เลยต้องวางแผนขอทานเอาเงินมาสร้าง และก็ไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลย กูนึกจะทำอะไรก็ทำนึกจะรื้อกูก็รื้อเพราะไม่ใช่เงินกู แต่มันเก่งเรื่องหลอกใช้คน ให้ขุดส้วมขี้ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ